Consultant กับ Agency แตกต่างกันยังไง วันนี้เรามาดูกัน เริ่มกันด้วย Consultant Consultant เนี่ยจะเป็นผู้ที่ออกแบบยุทธวิธีในการสมัครในแต่ละมหาวิทยาลัยหรือโรงเรียน เขาจะรู้ว่าในแต่ละมหาวิทยาลัยต้องการนักเรียนแบบไหน เพราะฉะนั้นเขาจะต้องออกแบบตัวตนให้กับผู้สมัครให้เหมาะกับแต่ละมหาวิทยาลัยหรือโรงเรียนนั้นๆ เพราะฉะนั้น Consultant เนี่ยก็จะมีการพูดคุยกับผู้สมัครก่อน ว่าเป้าหมายและวัตถุประสงค์คืออะไร แล้วประสบการณ์ที่ผ่านมาคืออะไร หลังจากนั้นเนี่ยต้องการเข้ามหาวิทยาลัยแบบไหน เพื่อที่ได้ไปออกแบบในการเขียน essay เขียน statement of purpose และการเตรียมคำตอบสำหรับการสัมภาษณ์ให้สอดคล้องกันทั้งหมด Consultant มักจะเก็บค่าบริการในอัตราที่สูง เนื่องจากอาจจะต้องใช้เวลามาก ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าบริการเป็นไปได้ตั้งแต่หลักหมื่นปลาย ไปจนถึงหลักหลายแสน ขึ้นอยู่กับขอบเขตของการให้บริการ Consultant บางคนอาจจะให้บริการแค่การทำการ edit essay บางคนอาจจะแค่เตรียมสัมภาษณ์ให้ หรือบางคนจะต้องออกแบบ character ของผู้สมัครเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าบริการขึ้นอยู่กับขอบเขตของการให้บริการ สำหรับ Agency นะครับหน้าที่หลักๆ ก็คือทำในส่วนของ application process ให้กับน้องๆ แล้วก็ผู้ปกครอง เขาจะรู้ว่าโรงเรียนแต่ละโรงเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยต้องการอะไรบ้าง เขาก็จะคอยให้คำแนะนำว่าเฮ้ยต้องการ document ตัวนี้กระบวนการเป็นแบบนี้จะเป็นในลักษณะแบบนั้น ในส่วนของ Agency เนี่ยนอกเหนือจากนั้นก็คือจะทำในส่วนของการสมัครวีซ่าให้ด้วย แล้วแต่บริษัทเนาะอย่างของ GENT เนี่ยเราก็สมัครวีซ่าให้ด้วย สำหรับหลาย ๆ agent ไม่ได้เก็บค่าบริการใด ๆ ในขณะที่บาง agent ก็เก็บค่าบริการ เพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัท Agency บาง agent อาจจะเก็บค่าบริการสำหรับการสมัครวีซ่า บางบริษัทอาจจะเก็บค่าบริการสำหรับการดำเนินการสมัคร เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละ Agency แต่ไม่ได้หมายความว่า Agency ที่เก็บค่าบริการจะไม่ใช่ Agency ที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่ว่าผู้ปกครองหรือน้องๆ happy กับ Agency ไหนแล้วเขาเก็บค่าบริการหรือไม่ก็สามารถสอบถามได้